ชอบมากชอบจริงๆ ตัวนี้ใส่เราชอบนะคะ คู่นี้เนี่ยใส่ก็คือตะโกนว่าเป็น Dior มาก ซื้อมาเพราะความแฟร์ล้วนๆกัดเป็นหมาหมาข้างบ้านเลยนะทุกคน ไม่ได้อวย Hermes เป็นการส่วนตัวนะ แต่ชอบ Hermes
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอฝ้ายอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะฝ้ายก็พารองเท้าทั้งหมด 11 คู่ที่ฝ้ายมีนะคะ มาเปิดกรุกันทั้งหมดเลยนะคะ ว่ารองเท้าแบรนด์เนมที่ฝ้ายมีเนี่ยใส่สบายไหมใส่แล้วสวยไหมนะคะ คู่ไหนไม่ work คู่ไหน work นะคะ มาป้ายยากันในคลิปนี้ค่ะยังไงก็ฝากติดตามกันได้เลยนะคะ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกนะคะ เป็นแบรนด์เดียวรองเท้าที่ฝ้ายมีนะคะ คือบ้าน Chanel นะคะ ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยเป็นอะไรที่สาวๆฮิตกันมากในโซเชียลนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่สวยมาก เก๋มากเท่มากนะคะ แล้วก็แพงมาก น้องรุ่นนี้เนี่ยประมาณ 55,000 ค่ะทุกคน คือแพงแบบแพงตาถลนอะจริงๆแพงมากนี่แทบจะไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าไม่กล้าใส่เหยียบพื้นมันแพงมากๆ ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นรุ่นที่เขาฮิตกันคู่กับรุ่นของ Dior นะคะ มันจะมีดีไซน์คล้ายๆกัน แต่ว่าเจ้า Chanel เนี่ยจะมีความเท่กว่า Dior จะเน้นไปทางแบบลูกคุณหนูนิดๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีความเท่ความแบบ fashionista แบบสายเท่ๆร็อกๆขึ้นมานะคะ จากที่เขาเป็นแบบหนังแล้วก็มีอะไหล่เป็นสีทองตัดนะคะ พูดถึงความสบายของเขานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นที่ใส่แล้วว่าไม่ได้สบายเท่าที่คิด คือจากดีไซน์เนี่ยดูเหมือนจะสบายนึกออกปะเหมือนจะสบายนะ แต่ไม่ค่อยสบายเพราะว่าเขาหนักทุกคนมีความหนัก มันมีความเหมือนพอใส่นานๆไปอ่ะมันจะเมื่อยเท้า มันจะมีการเดินแล้วเหมือนต้องยกเขาขึ้นตลอด ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าใส่แค่เดินถ่ายรูปเป็นแบบแบบเก๋ๆหรือว่าไปเดินช้อปปิ้งแป๊บๆแบบได้ แต่ถ้าเกิดจะเดินทั้งวันอะไรเงี้ย ตัวนี้แค่ว่าไม่ค่อย work นะคะ แต่ว่าไม่กัดนะยังโชคดีนะคะ ด้านหลังเขาเนี่ยจะเป็นหนังนิ่มๆ เอาจริงคู่นี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่สไตล์ไฟเลย แต่ว่ารู้สึกว่ามีไว้ก็สวย เพราะว่ามันใส่แล้วมันมีความแบบ เก๋ๆเท่ๆทุกคน get มาแบรนด์ต่อไปนะคะก็คือเจ้า Dior นะคะ คู่นี้นะคะที่เป็นแตะของ Dior มานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรองเท้าแตะจากบ้าน Dior ที่เรียกว่าสีแบบความเป็น Dior มากเลยนะคะ ชอบที่เป็นลายอะไรประมาณนี้มันสวยดีอะตัวนี้เนี่ยมีความคล้ายๆกับรองเท้าเดินในห้องน้ำนิดนึง คือมันจะเป็นยางข้างล่างแบบนี้ทุกคน แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเนื้อพลาสติกยางๆ ด้านบนเนี่ยจะเป็นผ้า ดังนั้นเนี่ยเวลาเดินตัวเนี้ยข้างบนเนี่ยถ้าตากฝนเนี่ยมันก็จะเละเทะนะ แต่ข้างล่างเนี่ยเหยียบน้ำเหยียบพื้นเปียกๆพอได้นะคะ ซึ่งคู่นี้เนี่ยใส่ก็คือตะโกนว่าเป็น Dior มากแบบสวยมากนะคะเท้าแตะ Dior เนี่ยเขาทำออกมาหลายแบบมาที่เป็นข้างหน้าเป็นคาดๆแบบนี้นะคะ แต่ที่ฝ้ายซื้อรุ่นนี้มาเพราะว่ามันเหมาะกับคนเท้าใหญ่นิดนึง
เพราะหน้าเท้าฝ้ายอะมันบาน การที่ใส่รองเท้าที่มันแบบเรียวๆอย่างเงี้ยไม่ได้ ฝ้ายต้องใส่รองเท้าที่เป็น
ประมาณนี้มีแบบรับอุ้งเท้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ถามว่าสวยไหมคู่นี้ใส่สวยใส่สบายนะคะ ราคาที่มัน 20,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งก็โอเค รู้สึกว่ารับได้นะคะ กับการที่แบบใส่รองเท้าตะโกนแบบ Christian Dior อย่างนี้นะคะ สวยงามคู่นี้ชอบนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะมาที่แบรนด์ Gucci นะคะ ซึ่ง Gucci เนี่ยบอกเลยทุกคนเป็นแบรนด์ที่ซื้อมาเพราะความแฟร์ล้วนๆ ความแฟชั่นล้วนๆ ใส่จริงไม่ได้เลย กัดมากกัดดุ มาก
กัดเป็นหมาหมาข้างบ้านเลยนะทุกคน อันนี้คือแบบ
ไม่ได้มาว่าต่อว่าแบรนด์นะ ตัวอื่นของ Gucci อะไฟชอบเยอะกับ
เป๋าเสื้อผ้าแบบต่างๆเขาอะ
แต่รองเท้าอะไม่ได้จริงๆทุกคน ยิ่งอะไรที่มันเป็นรุ่นแบบรุ่นยางๆแบบเนี้ยซิลิโคนเจลลี่อย่างนี้เนี่ยไม่ได้ไปต่อนะ <laughs> คือสวยนะ แบบเก๋ๆเหมือนทำเท้าเปลือยๆอะไรอย่างนี้นะคะ มีช่วงนี้เขาฮิตรองเท้าสีใสๆกันจำได้ป่ะแบบรองเท้าสีใสๆรองเท้าเปลือยๆอะไรอย่างนี้ก็ซื้อมาช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ได้แค่ซื้อมาน่ะแหละค่ะอย่างที่บอกนะใส่จริงไม่ได้เลย แล้วก็อีกรุ่นนะคะของ Gucci นะคะที่เขาก็ฮิตกันมากๆนะคะ ก็คือตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นส้นตึกนิดหนึ่งเห็นปะสูงขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะ สาวๆจะชอบกันเยอะเพราะเขามีหลายสี
มีชมพู มีขาว มีดำ มีใส
มีหลายสีมากเลยนะคะ แล้วน้องคนนี้ก็เหมือนจะดีขึ้นเพราะว่าเขาไม่มีข้างหลังใช่ปะก็เลยจะไม่ค่อยกัด ถามว่าได้ไหมเดินสบายขึ้นไหมจากตัวเดิมที่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยรัดไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็นะคะเห็นมันไม่มีข้างหลังข้างหน้ายังมีอยู่ค่ะ กัดอยู่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือใส่ไปซื้อกาแฟสวยๆหลังบ้านได้15นาทีนะคะ แล้วก็กลับบ้านนะคะ คือใส่แป๊บเดียวอะโอเคนะ แต่ฝ้ายไม่รู้นะอาจจะเป็นเท้าฝ้ายที่เท้ามันอูมด้วย คือเป็นคนที่เท้าอูมทุกคน get มา มันก็อาจจะแบบเสียดสีกับนี่เยอะอะมันก็เลยกัด บางคนไม่กัดก็อาจจะมีมั้งบอกฝ้ายหน่อยก็ได้ถ้าเกิดใครใส่แล้วไม่กัดนะ แต่ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยใส่แล้วกัดมากๆเลยทุกคน ไปต่อนะคะ ซึ่งที่เหลือเนี่ย <laughs> อีก7คู่เนี่ยก็คือบ้านของแบรนด์ Hermes ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ คือใครชอบเท้า Hermes เนี่ยมาดูได้นะ เพราะว่าบอกเลยว่าเท้า Hermes เนี่ยมีแบบทั้ง work ไม่ work เลยนะคะ แต่ฝ้ายก็คือแบบตะบั้นซื้อมาคือชอบมาก มาที่คู่แรกนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นะคะ คู่นี้เนี่ยสวยมากทุกคน เป็นคู่ที่แบบเหมือนผู้ชายจะใส่ก็ได้ ผู้หญิงจะใส่ก็ได้นะ คือสวยมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้ คล้ายๆกัน คือใส่แล้วมีความแบบอมเท้า คือมีการรับเท้าตรงกลางแบบนี้ค่ะ มันจะใส่สบายนะคะ ส่วนตัวเนี่ยจะชอบรองเท้าที่เป็นรองเท้าคล้ายๆแบบนี้ คล้ายๆพวก Birkenstock นะคะ คือเป็นทรงแบบรับเท้า มีการรับสรีระรองเท้าที่ลงไปแล้วพอดีนะคะ และ Hermes คู่นี้นะทุกคนเชื่อไหม มันดูใหญ่นะ แต่มันแบบไม่หนักเลย คือมีน้ำหนักแหละ แต่ไม่ใช่เบาหวิวอะไรเงี้ย แต่มันแบบ กับ Dior อะ Dior หนักกว่า ไม่น่าเชื่อเนาะ ไม่ได้อวย Hermes เป็นการส่วนตัวนะ แต่ชอบ Hermes ชอบอะมันแบบมันเบากว่าที่คิดเอาไว้มากเลยนะคะ แม้ว่าทรงจะดูหนักนะ ข้างหน้าของเขานะคะ จะเป็นแบบเนื้อหนังกลับนะคะ เป็นเหมือน velvet นะคะ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นหนัง ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบยางๆนะคะ คู่นี้เนี่ยใส่แล้วสบายมาก คือใส่แล้วสวยอะใส่แล้วขึ้นนะคะ แล้วก็มีความเต็มความเป็น Hermes มากๆ คู่นี้ชอบมาก แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ค่อยแรงมากประมาณ 20,000 กว่าๆรองเท้า Hermes ทุกคนเชื่อไหม แม้ว่าจะเป็นแบรนด์ Hermes นะ แต่ราคาอยู่ที่ประมาณแค่แบบ 20,000 20,000 กลางๆ มีไป 30,000 ก็มี หลายๆคนนะคะ ก็อาจจะคิดว่าแบบเอ้ยรองเท้าแบบ Hermes จะแพงมากอะไรเงี้ย ไม่เลยทุกคน คือแบบอีกคู่เนี่ย 50,000 กว่า ได้ Hermes 2 คู่นะ นี่ไม่ได้บัฟแบรนด์เลยนะแบบไม่ได้บัฟเป็นการส่วนตัวนะชอบแต่ชอบ Hermes ก็คู่นี้นะคะ ถ้าใครเป็นสายชอบรองเท้าที่มันดูใหญ่ๆ มีความเป็นเหมือนรองเท้าหมีๆหน่อยนะคะ แล้วก็ตะโกนว่า Hermes นะคะ คู่นี้ก็เลิศมากไปชอบ ไปต่อค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่มีดีไซน์คล้ายๆกับเจ้าตัวของ Chanel นะคะอ่ะเห็นไหมมันใกล้ๆกันนะคะ คือมีรองเท้ารัดด้านหลังเป็นรัดส้นนะคะ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ย เลิศมากทุกคนชอบมากดีงามมากและตอนนี้หาไม่ได้แล้วหายากมากนะคะ เป็นรุ่นที่แบบหายากแล้วก็สวยมากของ Hermes เขานะคะ เป็นตัวที่เขาจะมีเป็นเหมือนรัดส้นข้างหลัง ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆรองเท้าแตะคล้ายๆกับรุ่นนี้ อันนี้คือรองเท้าแตะของเขานะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าหนัง คู่นี้ฝ้ายชอบมากทุกคนใส่แล้วสบายมาก แต่มันมีความเป็นรองเท้าแตะมันก็เลยจะแบบเมื่อยเท้าแบบเหมือนเท้ามันไม่มีที่รองรับเป็นอุ่มๆอ่ะมันก็จะเดินเยอะก็จะเมื่อยหน่อยแล้วก็จะตาปลาขึ้นง่ายหน่อยนะคะ อะไรที่มันเป็นแฟลตมากๆกับแบบแฟลตๆเลยอย่างเงี้ยเรียบๆเนี่ยตาปลามันจะขึ้นง่าย คนที่เป็นอยู่แล้วจะรู้ว่ามันแบบมันจะขึ้นง่ายนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ใส่บ่อยมาก แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่จะใส่รองเท้าที่เป็นแบบเหมือนเรียบร้อยหน่อย มีความรัดส้นสุภาพขึ้นมานะคะบางที่ที่ไปเนี่ยเขาจะ request แบบรองเท้าแบบสุภาพ casual แบบมีความแบบเรียบร้อยนะคะ การใส่รองเท้าแตะเนี่ยต่อให้จะเป็นราคาแพงนะ แต่รองเท้าแตะเนี่ยมันก็ไม่เรียบร้อยทุกคน ก็เลยต้องใส่รัดส้น คือมันก็ยังเรียบร้อยขึ้นมากว่าแตะอะคู่นี้ก็สวยนะคะ สีดำ Hermes ก็เรียบร้อยดีนะคะ ใส่ง่ายดีนะคะ work มาก แล้วก็คู่อีกคู่หนึ่งที่ชอบของ Hermes นะทุกคน เอาละชอบอีกแล้ว คือบอกตรงๆว่า Hermes อะเป็นรองเท้าที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึง แต่ใส่แล้วแบบสบายมาก แล้วก็ราคาไม่แรงเกินไปมาก พูดอีกแล้วย้ำอีกแล้วชอบจริงๆ คู่นี้นะคะก็จะเป็นรองเท้าที่มีความสูงด้านหลังขึ้นมานิดนึง เป็นแบบมีส้นตึกเป็นไม้ขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นบุเป็นหนังทั้งอันเลยนะ ด้านล่างที่เห็นเป็นเนี้ยก็เป็นหนังข้างบนข้างหน้าเนี่ยก็เป็นหนังนะคะ และเป็นสีที่ใส่แล้วคนที่เท้าขาวๆเนี่ยขึ้นมากสวยมากนะคะ รู้สึกว่าใครนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ อยากจะใส่รองเท้าที่แบบมีความสูงขึ้นมานิดนึง ได้ความเป็นคุณนายคุณหญิงดูหรูดูแพงนะคะ ดีไซน์สวยนะคะ มาตัวเนี้ย work แน่นอนทุกคน และก็ตัวนี้พอเขาเป็นแบบเป็นไม้ขึ้นมาอย่างเงี้ย ด้านเนี้ยเขาจะบุนิ่มๆ มันใส่เดินแล้วสบายแบบกว่าที่คิดเยอะนะ คือถามว่าไม่ได้สบายถึงขั้นแบบโอ้โหแบบฟูฟ่องทั้งวันอะแต่ว่ามันใส่มันก็ไม่ได้เมื่อยมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขามีความเป็น curve รับเท้าต่างๆขึ้นมานะคะ work มากทุกคนตัวนี้ แต่ตัวนี้หาค่อนข้างยากนะคะ ตามในช็อปนะคะ หายากมาก รุ่นที่เป็นแบบขีดไขว้2อันอย่างเงี้ยตามช็อปอาจจะหายากทุกคนอย่างเงี้ย หายาก อย่างเงี้ย หายากแทบจะไม่มีเลย ซึ่งพอชอบอะไรที่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็เลยไปซื้อแบบนี้มาอีกคู่หนึ่งดีไซน์เนี่ยเหมือนกันเป๊ะ แต่ว่าสีเนี่ยต่างกัน เพราะว่าตัวนี้ใส่เราชอบนะคะ อันนี้ก็เลยไปกดซื้อออนไลน์มานะคะ อันนี้ซึ่งถ้าเกิดใครซื้อของ Hermes ออนไลน์นะคะ หรือว่าถ้าเกิดซื้อแบบ resale ต่างๆ เขาบอกก็แบบมี tag อย่างเงี้ย มันจะเป็น tag ห้อยมาอย่างนี้ทุกคน คือถ้าเกิดซื้อหน้าร้านอ่ะจะไม่มี ถ้าซื้อออนไลน์เนี่ยจะมีห้อยมาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบการซื้อกับแม่ค้าที่เขาเอามา resale หรือว่าที่เป็นร้านอื่นๆตามแบบใน IG ใน Facebook นะคะ แล้วมีอันนี้ติดมาเนี่ย บางทีเนี่ยเราสามารถดูได้นะว่าเป็นสติกเกอร์ปลอมหรือเปล่านะคะ วิธีการดูนะคะก็คือให้แนะนำเอาเนี้ยส่องกับแดด แล้วมันจะเห็นเป็นเหมือนแบบรหัสบาร์โค้ด เหมือนบาร์โค้ดที่เขาล็อกของที่ห้างทุกคนเคยเห็นปะที่มันจะเป็นแบบเป็นแถบๆ เดี๋ยวฟ้าจะแงะให้ดูนะ จะแงะออกมาให้ดูมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการการันตีว่าไม่ใช่สติกเกอร์เปล่าๆ ไม่ใช่สติกเกอร์ที่แบบเหมือนพยายามทำให้เหมือน Hermes ออนไลน์มาแปะนะคะ ก็เป็นการเช็คได้อีกวิธีหนึ่งนะอันนี้แอบบอกเอาไว้นะคะ พูดถึงเรื่องดีไซน์ตัวนี้ก็ ถามว่าเฉยๆไหมตัวนี้ก็อาจจะออกงานได้มากขึ้น เพราะว่าด้วยความเป็นสีที่แบบเรียบหรู มีสีเงิน เป็นสีดำ velvet นะคะ ก็สวยงาม แต่ว่าจากใจเนี่ยเฟยว่าสีโกเนี่ยใส่แล้วสวยมาก ต่อมาที่รองเท้าแตะนะคะ คู่นี้เนี่ยพูดถึงก่อน ตัวนี้เนี่ยใส่เท้าเรียวมากนะคะ เท้าเรียวเท้ายาว ใครที่เป็นเท้าเรียวอยู่แล้ว ใส่คู่นี้เนี่ยเหมือนรองเท้าแบบบาร์บี้ทุกคนคือเรียวมากยาวมากนะคะ มีความแบบฟริ้วเลยอะเพราะว่าเขาเนี่ยใส่แล้วมันจะมีความแบบเป็น curve ขึ้นมา คือใส่แล้วสวยมากนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นยางแบบเจลลี่อะก็จะมีความแบบเมื่อยนิดนึงเพราะมันจะแบบแข็งแล้วก็มันไม่มี curve ไม่เลยคือแบบมันจะเป็นแบนอย่างเงี้ยแบนๆเลยนะคะ ก็ใส่แบบขำๆแบบไปรับลูกที่โรงเรียนไปช้อปปิ้งซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตแป๊บๆได้นะคะ แต่ว่าถามว่าไปใส่เดินนานๆ เดินแบบอุตลุดอย่างเงี้ยไม่ work อันนี้เหมือนจะเป็นรองเท้าที่เขาแบบออกมาช่วง summer นะทุกคนแบบเป็น beach shoe นะคะ แบบใส่ไปทะเลใส่ไปเล่นน้ำไปชายหาดอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคู่นี้ก็เคยรีวิวแล้วปะเหมือนเคยแล้วนะ ที่เป็นแบบมาสอนดูของจริงของปลอมนะคะ ตัวนี้ก็สาวๆก็จะชอบถามมาเยอะมากว่าแบบหาซื้อได้ที่ไหนนะคะอันนี้เป็น seasonal นะคะ ช่วง summer จะออกมา แล้วก็ราคาดีมากทุกคน คู่นี้เนี่ยราคาแค่แบบหมื่นกว่าบาทจากในช็อป คือถูกมากรองเท้า Hermes หมื่นกว่าบาททุกคน อันนี้คือแบบไม่ใช่บอกว่า10,000คือไม่แพงนะ แต่ว่าจากแบรนด์เนมพวกนี้มันราคาแพงมาก มีแบบถึง 50,000ทุกคน get ป่ะ แต่ได้ราคาแบบหมื่นกว่าบาท และเป็น Hermes เนี่ยคือดีมากนะคะ แต่หาค่อนข้างยากแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีใครปล่อยนะคะ เป็นแบบนี้ ฝ้ายก็ชอบใส่นะคะ เวลาที่แบบใส่แบบสบายๆวันสบายๆนะคะ แค่อยากแต่งตัวแล้วก็ให้มีแบบแบรนด์ติดที่รองเท้านิดนึงนะคะ ก็ตัวนี้ก็ work มากนะคะ เจ้า Hermes แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายนะคะ เป็นคู่ที่สาวๆทุกคนเนี่ยน่าจะอยากรู้จักอยากให้รีวิวกันเยอะมากนะคะ ก็คือโอลานนะคะจาก Hermes นะคะ นี่สาวๆฮิตมากแบบของก๊อปเยอะมาก เพราะว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่าใส่แล้วคือแบบปังปึ้ง Hermes สวยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นไม้ มันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้เขาจะเป็นยางทั้งอัน เป็นยางเลยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นไม้ ด้านบนเนี่ยจะเป็นเหมือนเนื้อเป็นหนัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ แบบนี้นะคะ ถามว่าคู่นี้ใส่แล้วเป็นยังไงบ้างจากการใช้งานจริงนะคะ ฝ้ายใส่บ่อยมาก เพราะว่าเป็นคู่ที่รู้สึกว่ามันใส่แล้วมันก็แบบมีความเอกลักษณ์ของแบรนด์ดี คือด้วยส่วนตัวเป็นคนชอบ Hermes อยู่แล้วนะคะ นี่พูดครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ชอบมาก แต่ชอบ Hermes แต่ชอบ Hermes ชอบมากชอบจริงๆ ตัวนี้ใส่เราชอบนะคะ
ชอบ Hermes ชอบ Hermes แล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันก็ไม่ได้แบบหนักจนเกินไป เป็นรองเท้าแตะที่ตอบโจทย์ความเป็นคนชอบรองเท้าแตะ แล้วเขาก็ไม่กัดนะคะ ใส่สบายมาก หนังตัวนี้คือนิ่มมากทุกคนแบบ ตรงนี้คือนิ่มมากๆนะคะ แล้วก็เจ้าคู่นี้นะคะ นอกจากที่เขาฮิตกันแล้วนะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงมากทุกคน อยู่ที่ประมาณ 20,000 กลางๆนะคะ ซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบจับต้องได้ในแบรนด์เนมรองเท้าที่ไม่ได้แพงจนเกินไป อย่างที่บอกนะ สังเกตได้ถ้าเกิดแบบใครตาม IG ฝ้ายเนี่ย รองเท้าคู่นี้เนี่ยฝ้ายจะใส่บ่อยสุด แบบใส่แล้วติดถ่ายรูปบ่อยสุดอะเพราะว่าเป็นคู่ที่ชอบใส่จริงๆนะคะ ใส่บ่อยมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยที่ซื้อมาก็ชอบถามว่าต้องไปทำพื้นไหม ส่วนมากถ้าเกิดเป็นรองเท้าที่แบบเป็นเนื้อไม้แบบเนี้ยต้องไปทำพื้นนะคะ อย่างนี้ไปทำพื้นมาแล้ว เนื้อจริงๆเขาอาจจะเป็นเหมือนแบบมีความเป็นเหมือนหนังกลับหน่อยๆนะคะ แต่อันนี้พอติดพื้นไปเนี่ย มันเอาขึ้นได้ไหมทุกคนไม่ถือเนาะ มันไม่น่าเกลียดหรอกเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะฝ้ายทำพื้นมาที่ร้านที่เขาฮิตกันนะที่พารากอนน่ะ ประมาณ 1,100นะคะ ก็ถามว่าแพงไหม ก็แพงนะ แต่ว่าก็เขาทำได้ดีมาก บางที่เนี่ยเขาบอกว่ามันใสเนื้อรองเท้าออกไปเลย แล้วก็มาแปะพื้น แต่เหมือนของพารากอนเนี่ยทำได้ดีนะคะ ค่อนข้างเป๊ะนะคะ ซึ่งหลักๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนที่ฝ้ายมีของรองเท้านะคะ 11 กว่าคู่นะคะ ใส่จริงๆอ่ะมีไม่กี่คู่ทุกคน คือน่าจะมาแค่ 2-3 คู่อะนอกนั้นก็คือนอนตู้นะคะ นอนไปนะคะ นอนไปยาวๆเลยนะคะ กัดมากนะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบปล่อยบ้างนะคะ ใครอยากจะติดตามนะคะของที่ฝ้ายปล่อยนะคะ แบบอาจจะแบบไม่ได้ใส่จริงๆ หรือว่าเป็นของที่ซื้อมาแล้วแบบโอเคกระทันหันหุ่นหนันพันแล่นนะคะ จะปล่อยต่อนะคะ ก็ไปติดตามที่ IG Brand Name by Cherry ได้นะคะ ก็จะโพสต์ลงของใช้ของฝ้ายเองนะคะ ที่แบบว่าเป็นมือสองนะคะ เป็นของแท้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ไว้คลิปหน้านะคะ ฝ้ายจะมารีวิวของแบรนด์เนมอะไรอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ